มูลนิธิมิราเคิลนะคะร่วมกับสวนนงนุชพัทยาได้มีการส่งมอบนะคะต้นพระศรีมหาโพธิ์ให้กับกระทรวงวัฒนธรรมจำนวนทั้งหมด 99 ต้นเพื่อนำถวายปลูกเป็นพุทธบูชา ดร.มนัส โนนุชประธานมูลนิธิมิราเคิลออฟไลท์พร้อมด้วยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้นำต้นศรีมหาโพธิ์จากประเทศอินเดียในโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะปลูกต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นพุทธบูชาทุกวัดทั่วแผ่นดินจำนวน 99 ต้นมอบให้พระสังฆาธิการส่วนราชการกระทรวงวัฒนธรรมพุทธบริษัทและศิลปินดาราเพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ตามที่มูลนิธิมิราเคิลออฟไลท์ร่วมกับสวนนงนุชพัทยาและองค์กรภาคีเครือข่ายขอประทานพระอนุญาตถวายเสนอโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะถวายต้นพระศรีมหาโพธิ์ 999 ต้นปลูกเป็นพุทธบูชาทุกวัดทั่วแผ่นดินซึ่งสวนนงนุชพัทยานะคะได้ทำการขยายพันธุ์จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ณสถานที่ตรัสรู้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าณพุทธคยาประเทศอินเดียเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์อีกทั้งยังเป็นการขับเคลื่อนโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทั่วประเทศไทย